เพราะความก้าวหน้าไม่มีสูตรสำเร็จในโลกของการทำงาน สิ่งที่แน่นอนที่สุดคือความรู้และเครื่องมือที่ทันสมัย เป็นคนทำงานไม่ว่าจะสายงานธุรกิจการบริหาร เจ้าของกิจการก็ล้วนแต่อยากจะก้าวหน้า แต่ว่าเรามีเวลาไม่เยอะ จะมีอะไรไหม ที่ให้ความรู้ครบจบกระบวนอัปเดตในเวลาเพียง สอง เดือน NEO ACADEMY ได้ร่วมมือกับวิทยาลัยการจัดการมหาวิทยาลัยมหิดล ออกแบบหลักสูตรประกาศนียบัตร mini MBA ที่มีความหลากหลาย โดยที่คุณสามารถเลือกเรียนบริหารในด้านที่คุณต้องการได้โดยเฉพาะ เพื่ออัปเกรดความรู้ใหม่ๆ และทักษะที่จะพาคุณสู่ความก้าวหน้าและความสำเร็จ รวมทั้งอัปเดตโอกาสใหม่ทางธุรกิจ ด้วยรูปแบบการเรียนรู้แบบ Neo Hybrid ที่ผสมผสานทั้งออนไลน์และ On-site จะช่วยให้การจัดการเวลาในการเรียนทำได้ง่ายขึ้น โดยที่เนื้อหายังคงเข้มข้น ผู้เรียนได้ลงมือทำจริง ได้พบปะกันเพื่อสานสัมพันธ์ ต่อยอดในการทำงานและการทำธุรกิจ พร้อมทั้งได้รับประกาศนียบัตรจากวิทยาลัยการจัดการ มหาวิทยาลัยมหิดล Upgrade yourself, update your opportunity กับ NEO ACADEMY.